ติดตั้งแบบ on grid นะครับหนึ่ง string นะ เดินสายเรียบร้อยดูความสวยงาม นะครับ โอเคก็ก็ถ่ายความ สะอาดเรียบร้อย การเดินสายทุกอย่าง การเก็บรางการเก็บสายนะ แล้วก็พี่กบก็เดินไปดูข้างหลังวิธีเดินท่อจากแผง พี วี นะว่าเราเดินแบบไหนมาดูนะ มากบไปดู อันนี้ก็ตอกลงกราวแล้วแต่ยังไม่เรียบร้อยนะครับอ่ะพี่กบมาดูท่ออันนี้ท่อที่เราจะเดินสายกราวนะครับ ยังไม่ได้เดินกราวนะครับอันนี้ม้วนไว้ก่อน นะครับ สายก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ก็มาลุยต่อนะ เป็นเฟกนะกันฉนวนกันน้ำนะครับ เป็นท่อ ไอ เอ็ม ที นะครับตัวนี้ ก็ลงมาจากแผงนะครับ ส่วนกราวก็เป็นกราว ดี ซี ครับ ตอกลงไปสองเมตรสี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็สาย พี วี นะครับที่จะไปที่ อินเวอร์เตอร์ นะครับเจาะทะลุเข้าไป อันนี้คือ การเดินสายที่ได้มาตรฐานนะครับ